สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Phoncharaphod Lapktok ชื่อเล่นชื่อหม่อม รหัส หก แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า แปด ขีด สอง ครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปงานประลองเครื่องกลเรื่องการอ่านค่าความโก่งของคานนะครับผม จุดประสงค์คือ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการความโก่งกับการเบี่ยงเบนเทียบสภาวะของคาน สอง เมื่อเปรียบเทียบค่าความโก่งอ๋อเมื่อเปรียบเทียบความโก่งส่วนโค้งของคานที่ได้จากค่าทฤษฎีและการทดลองครับ ทฤษฎีนะครับ Simple Support Bar เป็นคานที่มีสภาวะอยู่ตรงกลางดังรูปดังรูปเป็นจะเป็นรูปอันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคานนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำหนักที่เราลงไป อุปกรณ์การทดลองนะครับ หนึ่ง ชุดทดสอบหาค่าความโก่งของคาน สอง ไดอะเกต สาม เวอร์เนียร์ สี่ น้ำน้ำหนักถ่วง ห้า ตะขอสำหรับแขวนน้ำหนัก หก ตลับเทปวัดความยาวของคาน เจ็ด คานที่จะนำมาทดสอบ ในที่นี้ผมใช้เป็นคานทองเหลืองนะครับผมวิธีการทดลองนะครับ หนึ่งก็คือติดตั้งเครื่องมือตามรูปแบบตามการทดลองนะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมแบบนี้นะครับผม สอง กำหนดค่าความยาว L ใหญ่ A X และ D และ B ตามความเหมาะสม สาม ใส่น้ำหนักครั้งละหนึ่งกิโลกรัมและบันทึกค่าความโก่งที่อ่านได้จากไดอะเกต สี่ ใช้คานเหล็กและคานทองเหลืองในการทดลองแต่ละรูปแบบ ก็ก็ได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับผม บทสรุปก็ได้ดังนี้ครับ สรุปความรู้ของการทดลองนะครับผม คือหนึ่งได้ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็จะมีน้ำหนักหรือแรงที่กระทำต่อคาน ลักษณะการรองรับของคาน ความยาวของคาน รูปทรงและขนาดหน้าตัด คุณสมบัติของวัสดุ และได้สูตรทางฟิสิกส์นะครับ ก็คืออะไรอ่านว่าอะไร F เท่ากับ ดับเบิลยู แอล ส่วน สี่ บี ไอ W เท่ากับน้ำหนัก L คือความยาว E คือความค่าความแข็ง ส่วน I ก็คือรูปร่างนะครับ สอง อุปกรณ์และวัสดุที่ใช้ มีเครื่องมือทดสอบความโก่งคาน คานเหล็กและคานทองเหลือง สาม ไดอะเกจ วัดการโก่งของตัวคาน สี่ เวอร์เนียร์ วัดขนาดหน้าตัด ห้า ลูกตุ้มน้ำหนักมาตรฐาน หนึ่ง กิโลกรัม สาม รูปแบบการทดลองนะครับ Simple Support Bar ก็จะมีน้ำหนักอยู่ตรงกลางนะครับ รองรับสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวา สองคือ Simple Support Bar น้ำหนักไม่ตรงกลางนะครับ ก็จะรองรับสองข้างเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นภาพ ภาพแบบนี้นะครับผม นี่ แต่ที่เราทดลองคือ Simple Support Bar นะครับ ก็คือน้ำหนักจะอยู่ตรงกลาง ก็สี่วิธีการดำเนินงานทดลอง ก็หนึ่งวิธีการดำเนินก็วางคานให้ตรงตามรูปแบบที่ทดลองกำหนด แล้วก็ใช้เวอร์เนียร์วัดขนาดความยาวหน้าตัดของคาน เพื่อหาค่าคำนวณ สาม ติดตั้งไดเกจและบันทึกค่าความโก่งของคานอย่างละเอียดแต่ละมุม ห้า ผลการทดลอง คือเหล็กมีความโก่งตัวน้อยกว่าทองเหลืองอย่างชัดเจน ค่าที่ได้มีแนวโน้มใกล้เคียงกับค่าทางทฤษฎี โดยเฉพาะเมื่อ เมื่อโหลดไปไม่สูงเกินไป การโก่งเพิ่มขึ้นเกือบเชิงเส้น เมื่อโหลดเพิ่มขึ้น หก การวิเคราะห์และอธิบายรายงานผล ความโก่งของคานแปรผันตามน้ำหนัก และแปรผันตามประเภทของวัสดุ ค่าจากการทดลองแตกต่างจากทฤษฎีเล็กน้อย วัสดุต่างชนิดกันมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน Simple Support Bar กับอะไร Cantilever Bar มีพฤติกรรมการโก่งตัวต่างกันอย่างชัดเจน เจ็ด สรุปผลการทดลอง คานมีการโก่งตัวมากขึ้นเมื่อน้ำหนักเพิ่ม คานตำแหน่งโหลดมีผลต่อพฤติกรรมของคานการโก่งแต่ละมุม และเอียง วัสดุที่มี เหล็กจะทนทานต่อการโก่งได้ดีมากกว่าทองเหลือง แบบจำลองทางทฤษฎีให้ค่าใกล้เคียงกันกับค่าจริง แปด ความรู้ที่ได้รับจากการทดลอง หนึ่ง เข้าใจความสัมพันธ์ของปัจจัยที่ส่งผลต่อการโก่งของคาน ได้ฝึกการใช้เครื่องมือวัดความโก่งของคานและมุม ได้คำนวณปริมาณค่าต่างๆได้ สี่ เห็นภาพชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมของคานในสภาวะที่แรงแตกต่างกัน และได้เรียนรู้การเปรียบเทียบระหว่างทฤษฎีกับผลลัพธ์จริง พร้อมกับวิเคราะห์ข้อผิดพลาดต่างๆ ก็สุดครับจบการนำเสนอ